กุ้งซีดค่ะ
นุ่นค่ะ
อ่าวันนี้เราสองคนจะพาทุกคนนะมาดูรถหนึ่งรุ่นนะคะซึ่งเป็นรถที่ขายดีของ อีซูซุ อีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือ Spark หัวเดี่ยวนะคะ Spark Chassis เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เนาะอ่าที่ทุกคนเห็นราคาเท่าไหร่คะนุ่น
ใช่ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วสำหรับรุ่นนี้เนี่ยจะมีแค่สีเดียวคือสีขาว
อ่า ใช่แล้วค่ะ
นะคะและเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ
ใช่ค่ะจะถามว่ารถหัวเดี่ยวนะคะมันเหมาะกับการใช้งานประเภทไหน
ถ้าเรื่องของการใช้งานเนี่ยน่าจะเป็นในระบบของบริษัทในการขนส่งต่างๆนะคะ
อ่าค่ะทุกคน อ่าถูกต้องค่ะ ใช่ใช่
แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้านะคะ
นะเห็นไหมคะ
แล้วก็สำหรับการทำกระบะพื้นเรียบนี้นะคะ สามารถรับน้ำหนักได้ดีเลยทีเดียวนะคะอืม
อ่าเห็นไหมคะตอบโจทย์สำหรับลูกค้านะคะในหลายๆด้านนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มธุรกิจบริษัทนะคะห้างร้านต่างๆหรือจะเอาไปใช้ในส่วนบุคคลนะคะบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆเพราะว่ากระบะพื้นเรียบของเราเนี่ยสามารถเปิดได้สามด้านด้วยกันนะคะสะดวกสบายในการใช้งานแน่นอนเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนุ่นกับพี่กุ้งนะคะ
อ่า
ก็จะไปสาธิตวิธีการเปิดนะคะ
ใช่ค่ะทุกคน
ว่าผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเราเนี่ยก็สามารถเปิดได้เหมือนกันอ่า
อ๋อใช่สามารถเปิดได้ ใช่ค่ะไม่ยากเลยงั้นเดี๋ยวตามกุ้งมาค่ะเดี๋ยวกุ้งจะไปสาธิตให้ดูเดี๋ยวกุ้งจะมาสาธิตการเปิดฝาท้ายให้ดูก่อนนะคะ
ค่ะ
เริ่มจากนี้เลยค่ะดึงสลักเราจะมีสลักนะคะดึงสลักแล้วเปิดมันออกมานะแล้วก็นะคะสามารถเปิดดันตัวนี้นะคะอ่าง่ายๆค่ะทุกคนเปิดไม่ยากเลยนะคะตัวนี้ บอกแล้วว่าผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างพวกกุ้งเนี่ยก็สามารถเปิดได้ค่ะทุกคนนี่เลย นี่ค่ะ นี่นะคะด้านท้ายค่ะ
แล้วต่อไปเป็นด้านข้างนะคะ เปิดตรงนี้นะคะ ดันขึ้น
นี่เลยค่ะทุกคน เปิดง่ายๆค่ะ บอกเลยว่าตอบโจทย์นะคะในด้านทำธุรกิจมากๆนะคะนี่เลยเปิดสามทางก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะและอ่าทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าขนาดของกระบะพื้นเรียบของเราเนี่ยมันมีขนาดเท่าไหร่กันบ้างนะคะนี่กุ้งบอกเลยว่าขนาดของกระบะพื้นเรียบนะคะ ความยาวของเขาจะอยู่ที่ สองจุดห้า เมตรนะคะความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสอง นะคะและความสูงของตัวกระบะเนี่ยนับจากด้านอ่านับจากตรงพื้นกระบะซุ้มล้อนะคะความสูงจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เมตรนะคะนี่เลยบอกเลยว่าตอบโจทย์หลายๆด้านเลยนะคะทุกคน
ค่ะแล้วเดี๋ยวนุ่นนะคะจะพาทุกคนเข้ามาดูภายในนะคะ ว่าหัวแชสซีคันนี้เนี่ยภายในเป็นยังไงบ้างอ่ะมาเริ่มกันที่เบาะนะคะเบาะก็จะเป็นเบาะหนังจากโรงงานนะคะ ส่วนด้านในนะคะ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกอย่างเป็นระบบแมนนวลนะคะ เครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี ไม่ได้มีมาให้นะคะพวงมาลัยนะคะ เรื่องของฟังก์ชันก็ยังไม่ได้มีมาให้นะคะ แล้วก็ระบบการเปิดกระจกนะคะ มือหมุนค่ะ แต่คันนี้นั่งแล้วแอร์เย็นสบายนะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ จะไม่มีออโต้เนาะอ่ะค่ะ ภายในก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะ
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนที่ทุกคนเห็นหวังว่าหลายๆคนนะคะ คงจะชอบและก็การใช้งานของเขาเนี่ยก็ตอบโจทย์ในหลาย ๆ ด้านเลยเช่นกันจริงไหมคะนุ่น
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วถ้าเกิดว่าใครนะคะ สนใจอยากจะทำรถแบบนี้นะคะ ติดต่อเซลล์พี่กุ้งแล้วก็เซลล์นุ่นมาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ได้เลยนะคะ
ถ้ากับพี่กุ้งเนี่ยจะติดต่อที่ที่ไหนได้บ้างคะ
อ่า อ่าถ้า ลูกค้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามกุ้งเข้ามาได้เลยนะคะ โทรมาหากุ้งที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ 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 เก้า หนึ่ง นะคะ หรือทักมาที่เพจขายรถอีซูซุป้ายแดง by เซลกุ้งซีดค่ะ ติดต่อนุ่น
สำหรับนุ่นนะคะ เพจ Facebook นะคะ ออกรถกับนุ่นค่ะ ช่องทาง TikTok ออกรถกับนุ่น และ YouTube ออกรถกับนุ่น อีซูซุบ้านโป่งนะคะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า สาม สอง เก้า เก้า หนึ่ง ค่ะ
ค่ะและนะคะเราสองคนนะคะต้องขอตัวทุกคนก่อนนะคะ และคลิปหน้านั้นเราสองคนเนี่ยจะมาทำรถรุ่นไหนนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะทุกค
สวัสดีค่ะ
น สวัสดีค่ะ